สวัสดีครับผม วันนี้ก็ Overseer นะครับผม deck profile เหมือนเดิมจะเป็น deck Enchant อากิโตะคุงนะครับผมก็ ชอบยังไงก็บอกกันได้นะครับผม ก็ buddy ที่ผมใช้วันนี้จะเป็นสอง gauge แล้วก็นำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ soul มี Penetrate Soulguard นะครับผม แล้วก็มี text D share การ์ดทุกใบ ที่มีความสามารถดีจะได้รับ เมื่อการ์ดนี้โจมตีจนจบ turn ได้ double attack นะครับผม แข็งแกร่งนะฮะ ตึด มามาดู monster สุดเก่งกันเลย เราเริ่มต้นกันที่ไซส์สามเลยแล้วกัน หรือว่าเราไปเริ่มต้นที่ buddy ดี เราเริ่มต้นกันที่ buddy แล้วกันนะ buddy เหมือนเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วคร่าวๆ ตึดๆแต่ผมใส่สามใบนะ แต่ผมว่ามันเป็น buddy เท่ดี เป็นเหมือนไดโนเสาร์สีแดงทีเล็กนะครับผม แข็งแกร่ง เขาชื่ออากิโตะ ขวานอัศนีอากิโตะนะครับผม ก็ สอง gauge มี Penetrate Soulguard แล้วก็มี Double Attack เมื่อตัวการ์ดใบนี้ตีแจกให้การ์ดดีนะฮะ ต่อไปเป็น monster size สามนะครับ โคตร โอ พี เลยแบบ ผมมองเปิดการ์ดวันนี้แบบว้าวมาตอนเล่นภาษาญี่ปุ่นคือสุดมาก บอกว่านำ monster ภาคี เอ่อ ชื่อ ภาคีสายสัมพันธ์จากบนสนาม และ ภาคีสายสัมพันธ์จากช่อง drop ไม่เกินหกใบ เข้าสู่ soul จ่ายสอง gauge Spiral D Share การนี้ได้เทคดีของการใน soul ทุกใบที่มี D Share ก็ เดี๋ยวไปดูนะผมว่ามันจะเทพยังไงนะครับ เดี๋ยวไว้ลอง combo ดูให้นะฮะ ตึ๊บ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  โอเค มาถึงการ์ด การ์ด main ก่อน การ์ด main ใส่เยอะ ใส่เยอะ อันนี้คือลงมาได้หนึ่ง gauge นะเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็ได้เทคบอกว่าถ้าอยู่ใน soul เป็นดีนะฮะแจก การ์ดนี้ไม่สามารถถูกทำลาย ได้ด้วยความสามารถคู่แข่งนะครับผม ไม่ถูกยิงนะฮะ ไม่อยู่ใน soul เก่งๆ ต่อไปเป็นน้องนะครับผม น้องไดโนเสาร์หัวไว ซึมาชากินะฮะซึมาซาซึมาสกิ โอเค บอกว่าคอการนี้ ได้เมื่อเรามีความสามารถ D share อยู่เท่านั้น เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ D share D share ทุกใบบนสนามเราได้รับความสามารถดีที่ระบุ การ์ดนี้ได้รับ power เอ้ย ได้รับ defense บวก สามพัน นะฮะ บวก defense เก่งนะ ใช้ได้อยู่ น้อง น้องลงมาชาร์จจั่วน้องยังเพิ่ม defense ด้วย ถือว่าน้องใช้ได้เลย ต่อไป ต่อไปเป็น monster เหมือนเดิม monster ใบนี้เขาบอกว่าดีแชร์ทุกใบได้ความสามารถดีเมื่อการนี้โจมตีได้ฮิวสอง ว้าว ฟังดูแล้วก็แบบเลือดคุณก็น่าจะขึ้นหลักสามสิบได้ไม่น่ายากนะเท่าไหร่นะฮะ ต่อไปเป็น text item item บอกว่าการ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้มี monster แม้มี monster ภาคีสายสัมพันธ์อยู่นะฮะ ถ้าเป็นใส่วงอื่นก็ตีของข้ามหัวไม่ได้นะฮะ แล้วก็ความสามารถของภาคีสายสัมพันธ์ทุกใบไม่สามารถถูกยกเลิกด้วยความสามารถคู่แข่งได้ แล้วก็ทุกใบที่มีเทคดี ใน turn เราบวก power สามพัน ไปแรงมาก ต่อไปเป็นน้อง support น้อง support ใบนี้บอกว่า ทุกใบบนสนามเราได้รับความสามารถดี เมื่อการนี้เข้าสู่สนามทอโซ่ ทอโซ่หน่อยหนึ่งใบ ต่อไปการนี้บอกว่าเมื่อการนี้โจมตีจนจบ turn ภาคีสายสัมพันธ์ใบอื่น บนสนามเรา ได้หนึ่งคีได้บวกหนึ่งคีนะฮะ แล้วก็การนี้ไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือโดยความสามารถคู่แข่งและไม่ถูก rest ใส่เป็น choice ๆเล็กๆไว้นะฮะ แล้วต่อไปเป็นการ์ดดีแชร์ที่บอกว่าแจกดีบวกคีหนึ่งบวก monster นะฮะบวกคีหนึ่ง แล้วก็ต่อไปบอกว่าการ์ดนี้ดีแชร์เมื่อการ์ดนี้โจมตีจ่ายหนึ่ง gauge ทำลายการ์ดที่เลือกหนึ่งใบได้ พังกระดาน และการ์ดใบนี้ บอกว่าแจก penetrate นั่นเองจ่ายหนึ่ง gauge แล้ว call cost แล้วก็ดีแชร์ penetrate monster จะ ยุ้มยิ้มหน่อยๆนะครับใส่แบบ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ต่อไปเป็นใบใช้ ยาวๆตั้งแต่ patch แรกๆทุกคนน่าจะรู้จัก เราคนแรกๆนะฮะ ก็คือร่ายได้ charge gauge ได้ heal หนึ่ง life ได้จั่วหนึ่งใบเปลี่ยนมือแหละไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ต่อไปเป็นมังกรผู้สร้างโลกจ่ายสองเลือดจั่วการ์ดสองใบง่ายเหลือเกิน easy ต่อไปเป็นการ์ด ป้องกันบอกว่าร่ายได้เมื่อมี monster สายสัมพันธ์ยกเลิกตี เอา monster size หนึ่งในหลุมขึ้นมือ ไม่ไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่า จากช่อง drop กลับขึ้นมือ แล้วก็มีตัวใบป้องกันกันอีกแล้วร่ายเมื่อมีสายสัมพันธ์ยกเคาน์เตอร์ยกเลิกตี heal หนึ่งหน่วย ตามจำนวนที่มีคำว่าดีแชร์ ยอดไปเลย กันแบบกันจริงๆ ในเมื่อ มีใบกันก็มีทำลายเขาบอกว่า เราทิ้งการ์ดสองใบกองการ์ดเราลงช่อง drop เลือกทำหนึ่ง text charge สาม life heal หนึ่งหรือว่าจะทำลาย monster บนสนามหนึ่งใบนะครับผมเลือกเอานะฮะหน้างานเลยอันนี้ เลือกเอาข้างหน้าเลยว่าคุณจะไปทำอะไร ต่อไป มีใบกันแล้วก็มีใบลุก เขาบอกว่าจ่ายสอง gauge เลือกทำเทคหนึ่งอย่าง ดีแชร์บนสนามเราบวกหนึ่งหมื่นบวกหนึ่งคีหรือว่าจะ counter stand ความสามารถดีแชร์ขึ้นทั้งหมดนะฮะ เลือกเอานะครับผมแล้วก็ใบนี้ครับผมจ่ายหนึ่ง gauge ต่อจำนวนดีแชร์ เราได้ heal หนึ่งจั่วหนึ่งตาอ่า heal หนึ่งและจั่วหนึ่งนะครับตามดีแชร์บนสนามเรานะครับส่วนมากก็จั่วสามฮิวสามแหละ ก็อันนี้ต่อไปเป็นใบ search นะครับผมจ่ายหนึ่ง gauge เลือกทำเทคหนึ่งอย่างนำ monster ภาคีสายสัมพันธ์อากิโตะในชื่อการ์ดจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือเราสับกองหรือนำดีแชร์ที่มีชื่อต่างกัน จากช่อง drop เราไม่เกินสองใบขึ้นมือ ต่อไปเป็น Impact นะฮะผม เขาบอกร่ายได้เมื่อมีดีแชร์อยู่แล้วคู่แข่งมีพลังชีวิตสี่หน่วยต่ำกว่าแล้วก็มีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาบอกว่าถ้าเรามี Special อ่า Spiral D Share อยู่เราสามารถร่ายการนี้ได้โดยไม่ต้องจ่ายขอขอจ่ายสอง gauge ยิงสี่ life เปี้ยง Easy เรามาดู ความเก่งของ deck นี้กันเลยดีกว่าว่ามันจะเก่งยังไง มาแฟกกับบัดดี้รอยออกมา แล้วก็เอาเป็นตัวบอร์ดนี้ก่อนละกัน เก็บ ชื่อได้ชิป อ่ามี ชิป มีน้อง แล้วก็มี มีน้อง น้องคนนี้แล้วกัน โอเค มาถึงบอร์ดสุดหล่อเท่ขายของกันเลย อันนี้จะแจกว่าตีได้ฮิวสอง แจกได้ double อ่าได้เทคดีแชร์ แล้วก็การทุกใบได้บวกหนึ่งคี แจกเหมือนกันก็จะหมายความว่าการนี้ก็จะตีสองคีเอ่อมันต้องกลายเป็นนี้ก่อนสามคี แล้วก็ทุกคนได้ double attack แล้วก็เมื่อตีอยู่สามคีใช่ไหมบวกหนึ่งคีแล้วก็มีเทคคนนี้ได้ฮิวสอง ก็ตีฮิวตีสามคีฮิวสองหน่วยแล้วก็ลุกนะฮะแล้วก็ฮิวสองหน่วยก็เป็นสี่แล้วนะฮะตีหนึ่งตีสองคีเท่านั้นแล้วก็ได้ ฮิวอีกสองเป็นหกแล้วก็ตีฮิวอีกสองเป็นแปดแล้วก็ตี ช่องท้ายตีก็ฮิวอีกสองเป็นสิบสิบสอง แล้วก็ตีสิบสี่สิบหกนะครับผมการขึ้นเลือดสามสิบไม่ใช่เรื่องยากของเด็กนี้เลยนะฮะคือว่าบอร์ดแตกนะครับผมก็เก็บมือการ์ดใบนี้ไว้หนึ่งใบนะครับผม ฟึบแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมคอลงมาแล้วก็หลุมไม่เกินหกใบนะครับวิ่งเข้าโซ่เขานะครับปุ๊บปุ๊บปั๊บ แบบหล่อเท่เลยครับ จะเล่นเป็นแจ็คไนท์เลยนะฮะ เอ่อ ตืดตืดตืดนี่แล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมยัด soul หกใบแบบ เทพมาก ทำหลุมได้ไหมไม่รู้เอาเองนะฮะ มีเทคแรกนะครับผม ตีคิวสองนะครับผมของน้องคนนี้ ตีได้ double นะฮะ บวกหนึ่งคีแล้วก็ไม่ถูก rest นะฮะผม อืม ไม่ถูก rest มี penetrate ด้วยแถม แล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อตีทำลายการ์ดหนึ่งใบนะครับ หมายความว่าผมตีผมจะทำ text อ่า heal สอง เอ่อบวกคี penetrate ไม่โดน rest จ่ายหนึ่ง gauge ยิง ทำอะไรก่อนก็ไปเลือกเอานะฮะ เทคขึ้นอะไรก็ไปเลือกเอา ตีเสร็จได้ double นะฮะ ลุกลุกจาก buddy นะฮะ แล้วก็ตีแล้วก็ทำอีกทีนะครับผมโอ้ easy นะผมก็ตีตีนะฮะ แต่เทคจะไม่ได้แจกถึง item นะมันจะเก็บไปที่ตัวเอง ก็ตีตีนะฮะผม ก็ text ดีแชร์ deck ก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะผม แล้วก็สุดเท่ก็ปา Impact นะครับผม ใบ ลุกอีกแบบอ่ะลุกอ่ะ ลุก เคาน์เตอร์ตีลุกตีนะฮะ อันนี้เคาน์เตอร์เหมือนกันได้ charge gauge ด้วยคือแบบ ว้าว ถ้ามือคุณดีแต่โถมหมดมืออีกฝ่ายก็อาจจะระเบิดเลยนะครับผม ถือว่ามันแรงมากนะฮะ deck ค่อนข้างรุนแรง ก็ สำหรับวันนี้อากิโตะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ผมก็ คร่าวๆอ้อ ruling เพิ่มอีกนิดนึง ไม่ใช่ ruling เพิ่มก็ trick เพิ่มแล้วกัน สมมติว่าผมมีไส้อย่างเงี้ยครับพี่ผมจะได้คิวกี่ life ครับ มีมังกรสามตัวเลย มีคนถามผมเยอะมาก อ่าชึบอ่า ผมจะทำไงดีครับพี่ เออ มันจะได้คิวกี่หน่วยนะครับ ก็ตีนะครับ แล้วก็มาดูเทคข้างล่างนะผมก็จากนี้บอกว่าการนี้โจมตี คิว สองนะครับ ก็จะเป็น คิว สองก่อน แล้วก็ คิว สองของการ์ดใบนี้ แล้วก็ คิว สองของการ์ดใบนี้ พูดง่ายๆ รวมกันก็คือ คิว หก นั่นเองนะครับผม แต่ว่าถ้าอธิบายให้ถูกคือตี คิว สองการ์ดใบนี้ คิว สองการ์ดใบนี้ คิว สองการ์ดใบนี้นะครับผมก็เลือกเอานะครับ หรือถ้าไม่มีนี่แล้วก็เลือกเอานะฮะ เมื่อการนี้ตีอ่า คิว สอง เทคของนี้โยนให้คนนี้ คิว สอง แล้วก็โยนนะครับ มันจะดูงงนะฮะ แต่ก็คือบอกว่าตีก็ คิว สอง คิว สอง คิว สองนะครับผมก็นับบอร์ดไปนะฮะ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับ deck ของ D-Share ก็ มีประมาณเท่านี้นะฮะสำหรับใคร ข้องใจสงสัยตัว text ของ deck นี้ผมเชื่อว่ามีแหละ แต่ตอนนี้ผมทำคลิปช้าหลายๆคนก็คงได้คำตอบไปแล้ว ก็โอเคครับผม แต่ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็มาถามได้นะฮะ อ่า มันจะเหลือคลิปหนึ่งเป็นคลิป deck แจ็คไนท์ผมยังไม่ได้ทำเลย แก้วเดี๋ยวจะรีบทำให้ ก็ deck ดีแชร์ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ